สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับ ดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับ ให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะครับ 0817941656 นะครับ หรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับผมพระทุกองค์จัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่ๆวันนี้ได้มาหลายชิ้นนะครับพระเก่าๆเยอะเลยห้ามพลาดรับชมทีเด็ดนะครับ องค์แรกของเราจะเป็นพระ ปางนั่งสมาธิเนื้อผงเก่านะพี่ๆสวยมีหน้ามีตาเลยนะครับผงเก่ามากๆด้านหลังก็จะมียันนะครับอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะครับพี่ๆนี่ได้มาแบบบ้านๆอยู่ในกระป๋องเลยนะครับพิมพ์ทรงสวยงามกดลึก เป็นพิมพ์คล้ายขุนแผนนั่งบัวหรืออะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆเอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดคุ้นตานะครับรู้ที่ มีมุมมีทางกันก็ยินดีแบ่งปันนะครับพระสมบูรณ์มากๆนะครับเนื้อหาแบบโอ้โหเก่าจริงนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับผมองค์ต่อไปเป็นพระพุทธชินราชนะพี่ๆหลวงพ่อวิริยังนะครับแต่สภาพผ่านการใช้มาเป็นยุคแรกๆของท่านเลยนะครับผมเนี่ยแต่ว่าองค์นี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับพี่ๆผ่านการใช้ศึกมานะครับและแท้ดูง่ายนะครับผมนี่ สภาพก็โดยรวมยังลึกชัดนะพี่ๆลึกชัดเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้นี่พี่ๆเก่าจริงนะครับบ้านๆเลยนะไม่รู้ที่เป็นสมเด็จ หูไม้สีมีปกโพนะครับเลื่อมเงินโบราณคลาสสิกมากๆเปิดรูปหัวใจสมัยก่อนเลยนะพี่ๆแต่ว่าไม่รู้ที่นะพี่ๆสภาพสวยสมบูรณ์เนื้อเก่ามากเลยนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับเงินโบราณเก่าๆเลยนะพี่ๆกรอบเงินนะครับผมท่านใดชอบยินดีแบ่งปันนะครับผมพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะครับผมองค์ต่อไปเห็นเจ้าของว่าเป็นหลวงพ่อเนียมนะพี่ๆเก่ามากเลยเป็นนางขวักนะครับพี่ๆนางขวักเจ้าของบอกเป็นหลวงพ่อเนียม สุพรรณบุรีเนื้อหาบึกๆอยู่ในกระป๋องนะพี่เลื่อมเก่านะพี่ๆเลื่อมทองเหลืองแป๊ะตังเก่าโบราณนะครับผมดูนี่มีเชือกผูกไว้อย่างนี้เลยนะครับคลาสสิกมากๆเลยนะครับผมนี่เนื้อชินแบบบึกเลยนะพี่ๆท่านใดมีความรู้ชอบนะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับผมพระนางขวักเก่าๆเลยนะครับผม นี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่คราบแป้งคราบขี้ฝุ่นคักเลยพี่ๆดูสังเกตนี่ขี้ฝุ่นขี้ยุงแบบคักเลยนะครับเก่าจริงนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับพระนางขวักเก่านะครับสอบถามกันเข้ามาแล้วอันนี้เป็นพระปิดตาเป็นกระดูกแกะนะพี่ๆในบ้านเดียวกันนะพี่ๆสังเกตนี่มีขี้เปื้อนๆขี้กระป๋องขี้สีผึ้งเก่าโบราณนะครับนี่เป็นเขี้ยวแกะนะครับ เป็นเขี้ยวแกะเป็นพระปิดตานะพี่ๆเก่ามากๆเลยนะครับสินสวยด้วยนะครับผมนี่เนื้อหาดีองค์เล็กนิดเดียวนะพี่ๆกระทัดรัดมากๆเลยนะครับประมาณสัก2เซนเซนครึ่งได้นะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับพระปิดตาเก่าโบราณก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม และอันนี้นะครับพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อโตบางพีนะพี่ๆหลังนางกวักองค์นี้สวยแชมป์กระไหลทองเดิมๆเลยเป็นเหรียญเล็กหลังนางกวักนะพี่ๆนี่ห่วงเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะครับนี่ท่านใดมีมุมมีทางหลวงพ่อโต นะครับผมก็สอบถามกันเข้ามานะครับสวยมากๆเลยนะครับผมมีหน้ามีตาไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเลี่ยงรุ่นแรกนะครับนี่จังหวัดสงขลานะครับผมเดี๋ยวท่านใดรู้จักนะครับเป็นพระรูปเหมือนเสมานะครับหลังยันนะครับหลวงพ่อเลี่ยงพระเกจิสายใต้นะครับจังหวัดสงขลารุ่นแรกนะพี่ๆนี่สวยเดิมๆมีหน้ามีตากดลึกชัดนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมองค์ต่อไปนะครับจะเป็นแหนบหลวงพ่อชมวัดตลุกนะพี่ๆนี่หลวงพ่อชมทางชัยนาทนะครับแหนบทัชสกรีนลงยาอย่างสวยเลยไม่ได้ผ่านการใช้เลยไหมพี่ปิ๊งเลยนะครับผมนี่สภาพแบบ แหนบพวกนี้น่าจะเป็นปี1กว่า0กว่านะพี่ๆเก่านะครับผมท่านใดรู้จักนะครับหลวงพ่อชมวัดตลุกก็สอบถามกันเข้ามานะครับและอันนี้กรอบพร้อมเลยนะพี่ๆใส่กรอบสแตนเลสอย่างดีนะครับเป็นพระ เป็นเหมือนขาสิงเปลวเพลิงนะครับ หลวงพ่อขอมนะพี่ๆอันนี้หายากไม่ค่อยพบเจอนะใส่ตลับพร้อมใช้ตลับก็เป็นร้อยเลยนะพี่หลังรูปเหมือนหลวงพ่อขอมนั่งเต็มองค์นะครับนี่หลวงพ่อขอมท่านเก่งจริงนะพี่ๆเป็นพระแบบว่าไม่แพงมากราคาจับต้องได้แต่ว่าพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับเกินคุ้มนะครับนี่องค์นี้สวยแล้วก็ถือว่าเป็นพิมพ์หายากนะเพราะผมเคยได้มาแค่ องค์เดียวเองนะพี่ๆเนี่ยนานๆจะเจอนะครับเนื้อหาแบบโอ้โหเนื้อผงพุทธคุณเก่าๆเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นสมเด็จวัดท่าวนหลวงพ่อกวยปลุกเสกแต่อันนี้เป็นเนื้อดินนะพี่ๆนี่เป็นเนื้อดินแบบยุคแรกๆหลังเรียบนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับสมเด็จวัดท่าวนนะ หลวงพ่อกวยเสกนะครับผมจะมีเนื้อผงน้ำมันก็มีนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับองค์ต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนเดิมบางนะพี่ๆนี่หลวงพ่อกวยเสกหลวงพ่อจวนเสก โอ้หลายเกจินะพี่ๆหลวงพ่อแพรอย่างเงี้ยงานยกช่อฟ้านะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับหลวงพ่อจวนกระไหลนาคนะพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญกระไหลนาคนะครับผมสวยอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นเหรียญทองแดงผิวมันปูนะครับผมนี่ลมน้ำตาลอันนี้สวยมากๆเลยนะครับพิธีเดิมบางพิธีใหญ่นะพี่ๆวาวเลยนะครับผมนี่ น่าเก็บมากๆเลยนะครับปีหนึ่งกว่านะปี15นะครับผมนี่ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็เป็นเหรียญประสบการณ์ของหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับผม องค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็นสมเด็จงาแกะเก่าๆอันนี้ไม่ทราบที่นะครับแกะเป็นพระพุทธนะครับผมก็ตีได้หลายที่นะพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยหลวงพ่อมุ้ยนะครับผมนี่ เดิมๆไม่ได้ผ่านการใช้ได้มาพร้อมสิ่งนะพี่ๆบ้านเดียวกันเลยนะครับผมนี่สิ่งตาแดงขวัญกึงนะพี่ๆนี่น่ารักมากๆดูง่ายนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นตะกรุดคู่นะพี่ๆเก่ามากเลยนะครับผมดอกยาวประมาณสัก 2-3 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับผมนี่เป็นตะกรุดแผ่นแล้วก็ม้วนคู่ เก่ามากเลยพี่ๆดูเชือกเลยเชือกโบราณของจริงเลยนะครับผมอันนี้ไม่ทราบที่สวยสมบูรณ์นะครับเนื้อทองแดงเถื่อนเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมยินดีแบ่งปันได้นะครับองค์ต่อไปนะพี่ๆ ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับผมเป็นเหรียญมหาอำนาจมหาบารมีหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินปี 48 นะพี่ๆถือว่าเป็นบาทน้ำมนต์รุ่น 2 นะพี่ๆอันนี้เป็นไมคอนเงินนะครับผมปกติวันนั้นได้มาเป็นไมคอนทองนะเมื่อวานอันนี้ไมคอนเงินนะครับนี่สวยมากๆเลยหลังเสือนะครับผมท่านใดชอบนะครับหลวงพ่อเพี้ยนอคธรรมโมนะครับเจริญอายุ 79 ปีก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมแล้วก็มีปั๊ม 50 นะพี่ๆซองเดิมเลยนะครับ3 องค์นะครับผมสวยปริ้งเลยนะครับนี่ปั๊ม 50 หลวงพ่อเพี้ยนนะครับเอาไม่แพงนะพี่ๆเอาองค์ละ200ท่านใดชอบปิดได้เลยนะครับผมไม่มีแล้วนะพี่ๆทำบุญสมัยนั้นก็100 200อยู่แล้วนะครับผมนี่สวยทุกองค์เลยนะพี่ๆนี่มี3องค์นะครับผมแล้วก็พระสังฆจายก็องค์ละ200เหมือนกันนะครับผมกฐินนะครับนี่พร้อมซองเดิมนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับผมยังไงผมก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ